สวัสดีทุกคน ฉันชื่อพราววิทย์ ที่จริงก็แค่พราวเฉยๆน่ะ แต่เพราะว่าช่วงบ่ายวันนี้ที่โรงเรียนของฉันมีจัดแข่งขันทำข้อสอบวิทยาศาสตร์ ซึ่งเงินรางวัลของที่หนึ่งน่ะ มันก็ล่อใจฉันมากๆ และเพื่อเงินรางวัลนั้น หลายๆวันมานี้ ฉันเลยต้องผันตัวเองกลายมาเป็นพราววิทย์ ฉันเขียนข้อมูลในหัวตัวเองใหม่ ให้มองทุกอย่างเป็นวิทยาศาสตร์ ตั้งแต่เลิกเรียน กระจกนูนหน้าโรงเรียนก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เพราะสำหรับฉัน มันคือความอัศจรรย์ของการสะท้อน กระจกนูนให้ภาพเสมือนหัวตั้งเล็กกว่าวัตถุเสมอ และช่วยให้เห็นมุมมองของภาพกว้างขึ้นอีกด้วย เจ๋งสุดๆ และพอฉันกลับมาบ้าน ตอนฉันรดน้ำต้นไม้แล้วเกิดรุ้งกินน้ำ สำหรับฉัน มันไม่ใช่แค่สวยหรอก แต่มันคือความงดงามของแสงอาทิตย์ที่สาดส่องมายังละอองน้ำ และหักเหออกมาเป็นสเปกตรัมของแสงต่างหาก ทุกๆอย่างที่ผ่านตาฉันตอนนี้น่ะ จากกีตาร์ที่ฉันเล่น ซิปที่ฉันรูด หรือแว่นสุดคิ้วที่ฉันใส่ ฉันต่างก็มองมันเป็นวิทยาศาสตร์ไปทั้งหมด และแล้วก็ถึงเวลาที่ฉันรอคอย เวลาที่จะได้สอบ ตอนนี้น่ะ ฉันบอกได้เลยว่า พราววิทย์คนนี้ พร้อมที่จะเป็นที่หนึ่งแล้ว รอฉันก่อนนะเงินรางวัล ฉันกำลังจะไปหาแล้ว เฮ้ย เดี๋ยวนะ ฉันหลับเหรอ ไม่น่าใช่แบบนี้สิ ได้ไงกัน คิดสิ เช้า กลางวัน เย็น เดี๋ยวนะ ตอนกลางวัน ฉันกินข้าวเหนียวไปนี่นา ข้าวเหนียวมีอะไมโลเพกติน มันย่อยยากกว่าอะไมโลนี่นา ระหว่างย่อย ร่างกายฉันก็จะหลั่งเซโรโทนินกับเมลาโทนินออกมา บวกกับที่ฉันตื่นมาอ่านหนังสือแบบมาราธอน ฉันก็เลยหลับไป นี่ฉันดันมาพลาดเรื่องทั่วๆไปแค่นี้นี่นะ โถ่เว้ย